ปิดฉากงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม ยอดจองทะลุ สี่หมื่น คัน จับตาค่ายจีนตีตื้นไล่บี้รถญี่ปุ่น ส่วนรถไฟฟ้าจ่อลงถนนอีกหมื่นคัน สิ้นสุดไปแล้วตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับงานมหกรรมการแสดงยานยนต์ครั้งใหญ่ของปี อย่างงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่มีการจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม ถึงวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดตัวเลขยอดจองรถยนต์ภายในงานนั้นได้มีการรายงานออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ Auto Life Thailand ยอดจองรถยนต์ทั้งหมดภายในงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม ถึงวันที่ สอง เมษายน มีจำนวนทั้งสิ้น สี่หมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบห้า คัน ซึ่งเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มียอดจองอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก คัน ในปีนี้มีการเติบโตขึ้น สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดจองทั้งหมดแบ่งเป็นรถยนต์ที่ใช้น้ำมันจำนวน สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด คัน คิดเป็น เจ็ดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นมียอดจองรวมทั้งสิ้น เก้าพันสองร้อยสามสิบสี่ คัน คิดเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นที่น่าสนใจอย่างมากเมื่อตัวเลขการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้านั้นสามารถกินส่วนแบ่งได้ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เฉพาะในงานมอเตอร์โชว์ สำหรับตัวเลขยอดจองที่แบ่งออกเป็นแต่ละแบรนด์นั้น อันดับหนึ่งคือ Toyota ทำยอดจองไปได้ทั้งหมด หกพันสี่สิบสอง คัน เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับมอเตอร์โชว์ในปีที่ผ่านมา อันดับที่สอง Honda มียอดจองในงานทั้งสิ้น สี่พันสามร้อยสี่ คัน เพิ่มขึ้น สี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา อันดับที่สาม เอ็ม จี มียอดจองในงานทั้งสิ้น สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คัน เพิ่มขึ้น หกสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา สำหรับ เอ็ม จี นั้นถือว่ามีการเติบโตที่เกินคาด สามารถทะยานขึ้นมาติดท็อป สาม ได้ในปีนี้ จากในปีที่แล้วยอดจองในงานมอเตอร์โชว์นั้นอยู่ในอันดับที่หก โดยการเติบโตดังกล่าวนั้นคาดว่าได้รับอานิสงส์ของการตอบรับที่ดีเกินคาดของ สอง รุ่นรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ที่ค่ายเพิ่งเปิดตัวไปอย่าง New เอ็ม จี อี เอส และ New เอ็ม จี Maxus ไนน์ อันดับที่สี่ Suzuki มียอดจองในงานทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คัน เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา เช่นเดียวกันกับ เอ็ม จี สำหรับ Suzuki นั้นในงานมอเตอร์โชว์ปีที่แล้วมียอดจองอยู่ในอันดับ เจ็ด รองจาก เอ็ม จี ในปีนี้ก็ขอเกาะขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สี่ด้วย อันดับที่ห้า Great Wall Motor มียอดจองในงานทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คัน เพิ่มขึ้นมากถึง หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยยอดจองที่เพิ่มขึ้นนั้น คาดว่ามาจากการเปิดตัวรถยนต์ เอส ยู วี Hybrid รุ่นใหม่ของค่าย อย่าง Tank ห้าร้อย เอช อี วี ซึ่งถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาด อันดับที่หก Isuzu มียอดจองในงานทั้งสิ้น สามพันหกสิบสี่ คัน เพิ่มขึ้น สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา นอกจากนั้นในปีนี้ยังมีอีก สอง ค่ายยานยนต์ที่เพิ่งได้เข้าร่วมงานมอเตอร์โชว์เป็นครั้งแรก นั่นก็คือ บี วาย ดี สามารถทำยอดจองในงานได้จำนวน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คัน อยู่ในอันดับที่ เก้า และอีกหนึ่งค่ายก็คือ เนต้า ทำยอดจองในงานได้จำนวน หนึ่งพันสามร้อย คัน อยู่ในอันดับที่ สิบสอง โดยรวมตลาดนั้นถือว่ามีการเติบโตขึ้นจากปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากกลุ่มลูกค้า ยกเว้นค่ายวอลโว่ที่ดูเหมือนว่าในงานยอดจองจะไม่ดีเท่าที่ควร โดยค่ายทำได้เพียง สามร้อยสี่สิบเก้า คัน ลดลงกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนที่ทำยอดจองได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คัน และอีกหนึ่งความน่าสนใจนั่นก็คือการตีตื้นของค่ายยานยนต์จากประเทศจีนที่สามารถขึ้นมาอยู่ในท็อป ห้า ได้ถึง สอง ค่าย จึงน่าสนใจว่าในปีนี้ค่ายยานยนต์จากฝั่งของญี่ปุ่นนั้นจะโดนแบ่งยอดในตลาดไปมากแค่ไหน โดยตัวเลขยอดขายที่ชัดเจนนั้นเราอาจจะต้องรอดูกันอีกนิดในช่วงกลางปีนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา มีใครไปจับจองรถยนต์รุ่นไหนมาบ้าง แล้วเลือกรถน้ำมันหรือว่ารถไฟฟ้า เพราะอะไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ